หนูชื่อเด็กหญิงนูระไฮฟาบุญคำ ชื่อเล่นชื่อน้องไฮฟา อายุ เก้า ปี วันนี้หนูแสดงความสามารถพิ แสดง ชุด เดนเล่สิงโต ฉลองตรุษจีนค่ะ สินเจียยู่อีชินนี่หัวชัย ขอให้ทุกๆท่านร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข ทุกๆตลอดปีและตลอดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ซ้อมสองวันโอ้โหนะเขาบอกว่าเก่งมากเลยนะคะอ่ะไปพักผ่อนก่อนลูกปรบมือค่ะไฮฟาค่ะ
ค่ะ นี่เลย
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนุระให้ฟาบุญคำ ชื่อเล่นชื่อน้องไฮฟา อายุ เก้า ปี วันนี้น้องไฮฟา มาแสดงชุดสิงโตทองฉลองตรุษจีนค่ะ สินเจียยู่อีซินนี่หัวใจ ขอให้ทุกๆท่านร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยความสุข ทุกๆตลอดปีและตลอดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียงดังฟังชัดมาก น่ารักมากๆ